เพ็ญชิสา หงษ์อุปถัมภ์ ท่านเพ็ญชิสา หงษ์อุปถัมภ์ ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินเสียงกันไปแล้วนะฮะ เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง พรรคส่งมาทำหน้าที่ในกระทรวงมหาดไทยที่จะได้ช่วย ดูแล ประสานปฏิปต่อพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองในระบบกลไกของราชการต่อไปนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนะท่านนนท์สุดา ท่านนายอำเภอป่าโมก ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าโมกท่านปศุสัตว์ อ่างทองท่านป้องกันภัยจังหวัด ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน นะครับแล้วก็ท่านผู้นำท้องถิ่น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตำบลโผงเพงท่านนายกคุณปาลีเทพเทพเทพรักษ์ใช่ไหม แล้วก็ท่านนายก เทศบาลโพธิ์ศาสตร์ ท่านบุญเรือน สอนทองดี ต้อนทองดีนะ มันนำมากันเยอะแยะ อ่านกันไม่หมดไม่หวัดไม่ไหว วันนี้ก็ต้องขอเรียนว่า ช่วงกับผมนั้นอยู่จังหวัดสมุทรปราการ ยังมีท่านนายอำเภอจากจังหวัด ปราจีนบุรีด้วยฮะ อยุธยา บ้านภาชีนะฮะท่านนายอำเภอ พิพัฒน์ประจันตเขตนายอำเภอพระสมุทรเจดีย์มาด้วยนี่ครับ มีหลายคนนะฮะที่เรามาที่นี่ เราไม่ได้มาตั้งใจจะมาสัญจรหรือจะมาท่องเที่ยว หรือจะมาหาอาหารที่แพงๆอาหารอร่อยรับประทานไม่ใช่หรอกครับ แต่เรารู้ว่า เราจะต้องมาลำบากมาแบกมาหา มาลุยทุ่ง มาเข้าห้องน้ำหยุดกลางทางเข้าห้องน้ำห้องท่าริมไร่ไปนาทั้งหลาย